สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บาบาบีชเราจะมารีวิวห้องน้ำกัน ในห้องน้ำมีสิ่งมหัศจรรย์ก็คือ โถส้วมผีสิง
เอ้าทำไมผีสิงอ่ะ
เขาบอกว่ามันเปิดปิดเองแล้วล้างจูล้างตูดให้เราได้
โอ้ไหนไปดูกันดีกว่า
โอเคไปกัน
โอ้ไหนครับไปเลย อุ้ย ทำไมมันเปิดเองอ่ะ
ไม่รู้
ไหนมันใช้ยังไงเนี่ย ถ้าเราปวดฉี่เราขึ้นไปนั่งใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
อันนี้ใส่กางเกงว่ายน้ำ
โอเค เฮ้ย โอเคนั่งแล้วยังไงต่อครับไหนสอนหน่อย อันนี้คือปุ่มอะไรครับที่กดเมื่อกี้ เมื่อกี้กดปุ่มไหนนะลูก
เดี๋ยวกดปุ่มนี้
อ๋อปุ่มนี้ใช่ไหมไหนปุ่มนี้มันทำอะไรเนี่ย โอ้มีน้ำฉีดออกมาเหรอ โอ้โห น้ำมันฉีดออกมา ตูดเปียกหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหไหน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 อันนี้อะไร อันนี้อะไรลูก
เพิ่มความแรง
โอ้โหมันแรงไม่พอใช่ไหม
มือร้อน
ร้อนด้วยเหรอโอ้โห แล้วปุ่มนี้ทำอะไรปุ่มนี้ทำอะไรครับ
ปิดก่อนนะ
โอเคครับปิดนะ อ่าปุ่มต่อมาจะโชว์อะไรครับลูก ปุ่มนี้ไว้ทำอะไรครับ
ปุ่มนี้ไว้ทำ ล้างตูด
ล้างตูดโอ้โหไหนไหนดูสิ โอ้โห โอ้โหน้ำพุ่งออกมา โอ้โห
แล้วก็กด stop
stop อ่ะ
แล้วตรงนี้ก็คือฟัด
flush ด้วยโอ้มี flush ด้วย โอ้โห โอ้โห ไหนมีปุ่มอื่นอีกไหมครับ
มีปุ่มเอกครับ
ปุ่มไหนลูก
อันนี
อันนี้คือเพิ่มแรงใช่ไหม
้คือเพิ่มแรงอันนี้คือ
ไหนอุ้ยมีเหมือนมีเป่าตูดด้วยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวป๊ากดให้ตามลองไปนั่งได้เลย อ่ะ โอเค กด
โอ้ เย็นตูดมากเลย
เย็นตูดใช่ไหมมีลมใช่ไหม โอ้เพิ่มแรงลมได้ด้วยเหรอ
ใช่
ไหน ไหนลองดูซิว่ามีลมจริงไหม โอ้โหลผ้าสั่นเลยกระดาษสั่นเลยลมแรงน่าดู อืม
แล้วก็ stop
ครับโอเค
แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
อ้าว อันนั้นคือฟัชหรือเปล่า
อันนี้
อ่ะลองดูสิ ฟัดด้วยโอ้โห
ว่ามีฝัดสองอันเลยอ่ะ ดูนี่ นี่ก็ฝัด นี่ฝัดเหมือนกัน
โอ้โห ซันว่าทำไมมันถึงทำงานได้โดยที่เราไม่ต้องอุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โอ้มีฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยโอ้โห พอเสร็จแล้วมีฉีดฆ่าเชื้อด้วย อ่า มันเป็นโถส้วมไฟฟ้านั่นเองลูก ไม่ใช่โถส้วมผีสิงนะ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวแป๊บ
ไปไหนลูก
เดี๋ยวมันจะปิดเองนะ
อ๋อมันจะปิดเองด้วยเหรอครับ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวรอดูว่ามันปิดเองไหม
เดี๋ยวรอก่อน
2 นาทีผ่านไป เฮ้ย ผีสิง
พี่สิง
ผีสิงจริงเปล่า กลัวเลยใช่ไหม ไหนลองวิ่งเข้าไปใหม่สิ เออ อาจารย์ชอบฟังก์ชันไหนมากที่สุดลูก ฟังก์ชันไหนระหว่างฉีดตูดหรือว่าเป่าลม
เป่าลม
ชอบเป่าลมใช่ไหมทำไมอะครับ
ก็เพราะว่ามันเย็นไง
หนูชอบเย็นตูดเหรอ
ใช่
อืม
แล้วตรงนี้ รีวิวตรงนี้ โอ้ยตกใจ ใครก็ได้ช่วยกดหน่อยไม่งั้นมันจะเปียก
<laughs> มันเป็นห้องน้ำแบบกดใช่ไหมลูกอืม เลือกได้ใช่ไหม
ใช่
เลือกได้ว่า เอ้ย ไอ้ อืม เออฝนตกฝนตก ฝนตก ฝนตก โอเคสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
จบการรีวิวเพียงเท่านี้เนาะ อ่ะอ่ะ
วันนี้ขอจบรีวิวแค่เท่านี้ครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยตุ๊กตาหล่น